สวัสดีค่ะ พบกับเชอรีนในช่วง Take a Break ค่ะ ช่วงนี้นะคะแล้วก็นำคลิปนะคะจากสมาชิกใน Facebook ท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาได้เผยแพร่คลิปนาทีระทึกขวัญนะคะ เหตุการณ์เฉียดตายที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ โดยเผยว่าช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงระหว่างที่ตนเองเนี่ยกำลังขับรถอยู่บนบูรพาวิถีนะคะ มีรถกระบะคันหนึ่งนะคะขับอยู่ด้านหน้าและเกิดยางระเบิดขึ้นทำให้เสียหลักนะคะมาปาดหน้ารถของตนเอง ก่อนที่จะพลิกคว่ำกลางถนนนะคะ สิ่งของที่อยู่บริเวณท้ายรถกระจายเต็มถนนเลยค่ะ โดยกล้องที่ติดหน้ารถของตัวเองนะคะ ไม่ได้เซตวันเวลาไว้ แต่ว่าสามารถบันทึกภาพได้ค่ะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ ไม่มีใครได้เสียชีวิตลงนะคะไงก็ขับรถกันอย่างระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะขับดีแล้วบางทีใครข้างหน้าหรือใครข้างหลังอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันค่ะ และช่วงนี้ค่ะ เรามาพักดูตัวอย่าง The Star Daily กันดีกว่าค่ะ เราไปดูกันว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ เชิญเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วรอชมกันเต็มๆตอน2ทุ่มค่ะ แล้วเราก็จะมีรีรันอีกรอบนะคะ ตอนตี 1แล้วก็บ่ายโมงของวันถัดไปค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ เรามาดู cover diver กันดีกว่าค่ะ เราจะไปดูกันว่าพวกพี่ๆเขามีเพลงอะไรมา cover กันค่ะ เชิญชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเชอรีนในช่วง Take a Break ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็มีข่าวนะคะจากสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ค่ะ ซึ่งเดินทางนะคะจากท่าอากาศยานนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ค่ะ โดยที่มีจุดหมายนะคะอยู่ที่เมืองบังคาลอประเทศอินเดีย แต่ว่าต้องบินกลับฉุกเฉินค่ะมายังกัวลาลัมเปอร์นะคะ เนื่องจากว่าพบความผิดปกติที่ล้อด้านขวาค่ะ ทั้งนี้ค่ะ เครื่องบินสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยค่ะ ไม่มีผู้โดยสารได้รับอันตรายใด ๆนะคะ มีเพียงแต่เศษยางล้อนะคะ ที่ระเบิดนะคะ แล้วก็กระจายอยู่เป็นจำนวนมากบริเวณที่เครื่อง landing ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ใครจะเดินทางไปไหนเนี่ยก็ระวังระวังกันนิดนึงนะคะ เดินทางอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ และช่วงนี้ค่ะ เรามาพักฟังเพลงกันหน่อยดีกว่าค่ะ กับเพลงอาจเป็นคนนี้ของน้องดีนะคะ เชิญฟังกันได้เลย เป็นเพลงที่เพราะแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ดาวน์โหลดกันด้วยนะคะ ดอกจัน 1230055 ค่ะ ประกอบละครเรื่องเล่นางฟ้าด้วย ติดตามละครกันด้วยนะคะ และในช่วงต่อไปค่ะ เราจะมาชมเป็นต่อกันค่ะ วอกับพี่ยมจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อมีน้องฝึกงานรุ่นใหม่เข้ามาค่ะ งานนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ต้องไปติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเชอรีนในช่วง Take a Break ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดถึงแฟนเพจกลุ่มคนอาสากู้ชีพกู้ภัยไทยแลนด์นะคะ ที่ได้เผยแพร่ภาพการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ช่วยเหลืองูเหลือมค่ะ ขนาดใหญ่ลงมาจากเสาไฟฟ้า โดยเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นที่ซอยมะกรูด 11 นะคะ จังหวัดปัตตานีค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะต้องใช้เวลานานนะคะ เพราะว่างูเหลือมเนี่ยพันเสาไฟไว้แน่นเลยค่ะจนต้องมีการใช้รถกระเช้าขึ้นไปใช้บ่วงรัดบริเวณหัวนะคะ ก่อนที่จะค่อยๆดึงออกมา แต่ว่างูเหลือมเนี่ยก็ยังไปพันกับสายไฟอีกค่ะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้ความพยายามเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ไม่ให้งูดึงสายไฟขาดค่ะจนสุดท้ายก็สามารถนำตัวลงมาได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ สาเหตุที่ทำให้งูเหลือมตัวดังกล่าวขึ้นไปพันเสาไฟนะคะคาดว่าน่าจะมาจากการที่เทศบาลนะคะ ฉีดยาพ่นยุงในท่อระบายน้ำจนทำให้งูเนี่ยต้องหนีตายขึ้นไปบนเสาไฟค่ะ ยังไงก็ระวังระวังกันนิดนึงนะคะ ฉีดลงไปแล้วอาจจะมีอะไรออกมาอีกก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะไปพักฟังเพลงกันนิดนึงค่ะ กับเพลงสบายดีหรือเปล่าของพี่ตั้มค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ เป็นเพลงจังหวะสนุกๆของพี่ตั้มนะคะ กับเพลงสบายดีหรือเปล่า ดาวน์โหลดกันได้ค่ะดอกจัน1231412 ค่ะ และช่วงนี้นะคะ เรามีแพ็กเกจดีๆค่ะจาก GMMZ PayTV มาฝากกันค่ะ เชิญชมเลยค่ะ ตอกย้ำความฮอตสุดๆ ในเดือนเมษายนนี้กับ ZPTV โดยโปรแกรมไฮไลท์คุณภาพสุดร้อนแรง ลุ้นระทึกไปกับหนังแอคชั่นองศาเดือด Terminator 3 Rise of the Machines ในวันที่ 23 เมษายน ทางช่อง Fox Movie Premium HD ไขความลับอันดำมืดของศาสตร์แห่งแม่มด และมนต์ดำ ไปกับซีรีส์ยอดนิยม American Horror Story ในวันที่ 24 เมษายน ทางช่อง FX HD เต็มอิ่มกับความมัน และความบันเทิงคุณภาพ ตลอดเดือนเมษายนนี้ได้กับ ZPTV บริการเติมช่องของคนฉลาดเลือก สนใจสมัครเลยโทร 1629 เป็นแพ็กเกจที่น่าสนใจจริงๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมสมัครกันเยอะๆค่ะ และในช่วงต่อไปนะคะ เราจะมาชมรายการ The Star Daily กัน เราจะไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้พวกเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง เชิญชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเชอรีนในช่วง Take a Break ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่ 2 ของอาทิตย์นะคะ แต่ก็อาจจะมีบางคนเริ่มเหนื่อยกันแล้ว เราก็เลยอยากนำเพลงเพราะๆมาฝากกันค่ะ กับเพลงอาจเป็นคนนี้ของน้องดีค่ะ เชิญชมกันได้เลยค่ะ อาจเป็นคนนี้ค่ะ เพลงประกอบละครเล่นางฟ้านะคะ ดาวน์โหลดกันได้ค่ะดอกจัน1230055 ค่ะ และช่วงนี้ค่ะเรามีแพ็กเกจดีๆจาก GMMZ Pay TV มาฝากกันค่ะ เชิญชมเลยค่ะ ตอกย้ำความฮอตสุดๆ ในเดือนเมษายนนี้กับ ZPTV โดยโปรแกรมไฮไลท์คุณภาพสุดร้อนแรง ลุ้นระทึกไปกับหนังแอคชั่นองศาเดือด Terminator 3 Rise of the Machines ในวันที่ 23 เมษายน ทางช่อง Fox Movie Premium HD ไขความลับอันดำมืดของศาสตร์แห่งแม่มด และมนต์ดำ ไปกับซีรีส์ยอดนิยม American Horror Story ในวันที่ 24 เมษายน ทางช่อง FX HD เต็มอิ่มกับความมัน และความบันเทิงคุณภาพ ตลอดเดือนเมษายนนี้ได้กับ ZPTV บริการเติมช่องของคนฉลาดเลือก สนใจสมัครเลยโทร 1629 สำหรับใครที่ยังไม่อยากนอนนะคะ เราก็จะไปดูคลุ้มนางครวญกันค่ะ เจ้ายอดล่านะคะ ยังไม่ยอมแพ้ค่ะ ตามหาตรีภพที่กรุงเทพเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเนี่ย ต้องไปติดตามชมกันค่ะ